สวัสดีครับ สวัสดีนักเลี้ยงปลาคาร์ฟทุกท่านครับ กลับมาพบกันกับ KOI CRAZY ผมแอดมินตอนะครับ ก็วันนี้เราจะมาพูดคุยมาวิเคราะห์เจาะลึกก่อนเกมที่จะถึงวันเสาร์นี้ เกมอะไรเดี๋ยวไปติดตามกันในรายการก่อนอื่นนะครับ เรามาขอบคุณสปอนเซอร์นะครับ จากผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่านกันก่อนนะครับ เริ่มจากเคนโกะโคยฟู้ดอาหารปลาเพื่อสุขภาพของปลาที่คุณรักนะครับ โค้กค่อยขับนะครับวัสดุอุปกรณ์มากมายมีจำหน่ายติดต่อไปที่โค้กค่อยขับได้เลยนะครับ ที เค เค จี Chapter นะครับ เป็น Chapter สำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการเลี้ยงปลาคาร์ฟและท่านต่อไปนะครับ East Thailand Chapter นะครับ สมาคมของผู้เลี้ยง ปลาคาร์ฟอีกหนึ่ง Chapter ต่อไปครับ นิมิตค่อยฟาร์มนะครับ ฟาร์มปลาคาร์ฟที่นำเข้าปลาคาร์ฟจากประเทศญี่ปุ่นมีมากมาย สุราษฎร์ฟิชฟาร์ม ฟาร์มปลาคาร์ฟที่อยู่จังหวัดสุราษฎร์ทางใต้ของเรานะครับโค่ยมาดฟาร์ม ฟาร์มปลาคาร์ฟนำเข้าที่ยิ่งใหญ่อยู่ในเขตแจ้งวัฒนะนะครับไพศาลโค่ยฟาร์มนะครับ เป็นฟาร์มปลาคาร์ฟนำเข้านะครับ อยู่ในละแวกอ้อมน้อยนะครับ และสุดท้าย The Exclusive โค่ยฟาร์ม ฟาร์มปลาคาร์ฟนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นอยู่เส้นรามอินทรานะครับ ขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการ KOI CRAZY ของเราด้วยนะครับอ่ะเรามาเข้าประเด็นกันดีกว่านะครับ ช่วงนี้แน่นอนนะครับโควิดกำลังกลับมาเป็นที่ฮือฮาและให้เรา หวั่นผวากันนะครับ ก็ช่วงนี้ขอให้ทุกคนระมัดระวังเนื้อระวังตัวนะครับ ทั้งตัวเราเองและก็คนรอบข้าง วันนี้เราจะมาทำการพูดคุยมาวิเคราะห์เจาะลึกนะครับ กับงานประกวดปลาคาร์ฟที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์นี้นะครับ มาภายใต้ชื่องานว่า TNPA Young Koi Show นะครับ ซึ่งจะจัดขึ้นที่เดอะมอลล์บางกะปิ วันเสาร์นี้แล้วนะครับ วันที่ สิบห้า มกราคมนี้ นะครับ ระหว่างทางนี้เราก็ มีการเตรียมตัวเตรียมงานเตรียมความพร้อมกันไปมากมายแล้วทีเดียวเชียว และการ register นะครับ สมัครประกวด ในงานนี้ก็ได้เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งตัวแอดมินต่อเองยังไม่เห็นนะว่า ปลาใครเป็นอะไรเป็นยังไงแอดมินต่อเองก็จะได้เห็นพร้อมกับคุณผู้ชมทุกๆคนนะครับ ที่จะเข้าไปชมงานกันในวันเสาร์นี้ วันนี้เรามาวิเคราะห์เจาะลึก วิเคราะห์เจาะลึกเรื่องอะไร วิเคราะห์เจาะลึกก่อนเกม เกมการแข่งขันในวันเสาร์นี้ นั่นก็คือเรื่องของปลาที่จะเข้ามาชิงแกรนด์แชมเปี้ยน ต้องบอกว่ารอบนี้นะครับ KOI CRAZY เองเนี่ยก็ อยากจะทำให้มันมีคอนเทนต์นะครับทำให้มันเกิดการพูดคุย มันเป็นการคาดเดา มันเป็นการวิเคราะห์นะครับ เพราะฉะนั้น ตัวแอดมินต่อเองและคุณผู้ชมเองแน่นอนครับว่ายังไม่มีใครทราบหรอกว่ามีปลาอะไรเข้ามาบ้างนะ หลักๆต้องบอกอย่างนี้นะครับว่า ปลาโดยส่วนมากแล้วที่จะเข้ามาชิงแกรนด์แชมเปี้ยนกันในรอบลึกๆเนี่ยส่วนมากแน่นอนมันคงจะหลีกเลี่ยงสามสายพันธุ์นี้ไปไม่ได้เลยนั่นก็คืออะไรฮะโคกุซันเก้แล้วก็โชวานะครับสามสายสามสายพันธุ์นี้เป็นสามสายพันธุ์หลักนะครับแต่สำหรับงาน TNPA Young Koi Show มันมีความพิเศษและมันมีความนอกเหนือซึ่งมันเคยเกิดขึ้นแล้วนะครับในงานครั้งก่อนนั่นก็คือ ปลาตัวผู้นะครับเป็นสายพันธุ์โคกุได้เข้ามาสู่รอบลึกแล้วก็เข้ามาเป็นตัวแคนดิเดตกับปลาสายพันธุ์อื่นๆซึ่งเป็นตัวเมียนะครับแล้วที่สำคัญปลาตัวนั้นก็ได้รับรางวัลแกรนด์แชมเปี้ยนไปเจ้าของปลาหลายๆท่านคงจำได้นั่นก็คือคุณชัยยศภาพรหรือพี่ยศของเรานั่นเองนะครับ ต้องบอกว่า ในในทุกงานเนี่ยนะครับก่อนเขาเรียกวันศุกร์ดิบคืนศุกร์ดิบก่อนที่จะถึงวันตัดสินมันก็จะมีนักวิเคราะห์นักวิจารณ์นะครับที่จะเข้าไปชมปลากันในคืนวันส่งปลาสำหรับปลาบ่อนะครับและในงานนี้ก็คือเป็นวันศุกร์นะครับ ทีนี้เราก็จะเข้าไปดูกันไปส่องกันว่าปลาใครเป็นยังไงอะไรยังไงแบบไหนภายใต้แสงที่คลุมเครือ เราจะไม่เปิดไฟสว่างจ้าเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยสามารถเห็นความชัดเจนได้เพราะฉะนั้นแต่ละคนก็จะมีการคาดเดาการวิเคราะห์แล้วก็เริ่มให้คะแนนกันตั้งแต่วันศุกร์ทีนี้หลายครั้งในวันเสาร์ที่มันพลิกโผล่นะมีม้ามืดโผล่มาอะไรอย่างนี้ก็เกิดขึ้นเราจะไปวัดกันที่แสงปกติเปิดเต็มฮอสว่างไสวเพราะฉะนั้นปลาทุกตัวมันจะเสมอภาคกันหมดในคืนวันศุกร์เนี่ยบางตัวอาจจะอยู่ในโซนทึบแสงบางตัวอาจจะอยู่ในโซนที่ไฟมันส่องลงมาที่บ่อแล้วสว่างพอดีก็เลยมองดูว่ามันสวยกว่าไอ้ปลาตัวที่แบบเอ้ยหลายๆคนคาดเดากันทีนี้เรากลับมาที่การวิเคราะห์ของเรา แน่นอน ฟาร์มใหญ่แต่ละฟาร์มที่จะส่งปลากันเข้ามารวมทั้งนักประกวดระดับแนวหน้าของประเทศไทยผมขออนุญาตเอ่ยชื่ออย่างพี่พาราดอน แน่นอนครับผมมั่นใจว่างานนี้ตัวพี่พาราดอนเองก็ไม่น่าจะพลาดที่จะส่งปลาเข้ามา เพื่อมาเป็น ตัวแคนดิเดตแกรนด์แชมเปี้ยน แน่นอนครับ ฟาร์มใหญ่ที่เราคุ้นหน้าคุ้นตากันอย่างโคยคิชิ โคยคิชิเองผมมั่นใจเลยว่าต้องมีปลาเข้ามาชิงแกรนด์แน่นอน ทีนี้ถ้าเราวิเคราะห์กันในช่วง ที่ผ่านมาจากตัวผมเอง ผมขอใช้การวิเคราะห์จากตัวผมเองนะฮะ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมมีการจับตามองดู ฟาร์มนู้นฟาร์มนี้ฟาร์มนั้นแล้วก็นักเลี้ยงท่านนู้นนี่นั้นมาตลอดนะครับอย่างโคอิชิเอง ผมคาดว่า ปลาที่จะเข้ามาชิงแกนเนี่ยน่าจะเป็น โคฮากุ น่าจะเป็นปลาอารมณ์มาจากทาง ทางใต้อย่างโมโมทาโร่อันนี้คือการคาดเดาของผมนะส่วนซันเก้เนี่ยผมคิดว่าทางโคอิกิชิก็น่าจะมีออกมานะครับแต่ว่าในส่วนของโชว่าเนี่ยผมยังไม่มั่นใจ จริงๆแล้วในงานแต่ละงาน ส่วนมากเนี่ยที่เราจะเห็นกันก็คือจะเป็นโคฮากุซะส่วนใหญ่ที่จะเข้ามาเป็น แกรนด์แชมเปี้ยนนะซันเก้ก็จะมีบ้างนะแต่ใจของแอดมินตอเองเนี่ยอยากเห็นโชว่านะฮะในงาน ยังยังค่อยโชว์ประเทศไทยเราเนี่ยอยากให้โชว่าเนี่ยได้แกรนด์แชมเปี้ยนบ้างนะครับซึ่งผ่านมาเนี่ยมันก็เป็นโคกุซึ่งมันเยอะมากเกินไปละทีเนี้ยในฝั่งของ ทาง Exclusive เอง ผมคิดว่าน่าจะมีตัวเข้ามาชิงแกรนด์แต่ว่าเราไม่ทราบว่าเป็นสายพันธุ์อะไรนะครับส่วนพี่พลดอนเนี่ยผมก็มั่นใจว่าแกมีปลามาแน่นอนทีนี้ถ้าเราจับตาดูความเคลื่อนไหวของพี่ดอนมาตลอดเนี่ยเราก็จะเห็นว่าพี่ดอนเองมักจะ เทมาที่โคฮากุซะเป็นส่วนใหญ่นะฮะซึ่งผมมั่นใจว่างานนี้ พี่ดอนต้องส่งโคฮากุมาอีกแน่นอนนะครับทีนี้จะมีกี่ตัวหรือมีสายพันธุ์อะไรบ้าง เราไปติดตามดูกันในวันเสาร์ที่จะถึงนี้หรือคืนวันศุกร์วันส่งปลานี้นะครับทีนี้ ถ้าวิเคราะห์จากช่วงเวลาที่ผ่านมามันมีอีกหนึ่งคนที่ผมเห็นความเคลื่อนไหวเขานะฮะบน หน้าสื่อโซเชียลเน็ตเวิร์กก็คือ คุณนาฏ สุราษฎร์ฟิชฟาร์ม ผมว่าอีตานี่น่าจะมีปลาเข้ามาแน่นอนในไซส์หกสิบห้าบุกนะครับต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ก่อนว่างานยังค่อยโชว์เป็นงานที่ สูงสุดนะฮะแค่หกสิบห้าเซนหรือในภาษาของการประกวดปลาคาร์ฟก็จะเรียกกันว่าหกสิบห้าบุกหรือ บี ยู นะครับ ผมว่าหน้าสุราษฎร์ฟิชฟาร์มเนี่ยต้องมีตัวเข้ามาเล่นแน่นอนเพราะว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาเราจะมีเห็นการเคลื่อนไหวนะครับและผมขอเดาว่าน่าจะเป็นโคฮากุ นะครับแล้วก็ทีนี้ในส่วนของท่านอื่นๆนะตามหน้า Facebook หรือทางโซเชียลเน็ตเวิร์กเนี่ยก็จะมีเห็นกันอยู่บ้างประปรายทีนี้เราต้องมาคาดเดากันอีกทีว่า ปลาของใครที่เข้ามาในงานแล้วมันจะประสบความสำเร็จมากที่สุดนะครับตัวผมเชื่อเลยว่างานนี้ ตัวที่เข้ามาเป็นแคนดิเดตสำคัญเลยนะครับน่าจะเป็นโคฮากุ แล้วมีโอกาสที่จะไม่รอดสายพันธุ์โคฮากุในการที่จะได้แกรนด์แชมเปี้ยนในครั้งนี้อันนี้ต้องบอกว่าแอดมินตอไม่ได้ฟันธงนะเพราะแอดมินตอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีปลาใครมาบ้างอะไรยังไงบ้างหรือพี่ยศหรือคุณชัยยศอาจจะมี ตัวส่งเข้ามาเพื่อที่จะเข้ามารักษา แชมเปี้ยนก็ได้นะครับหรือพี่วรพจน์นะครับ งานล่าสุด แกก็ได้แกรนด์แชมเปี้ยนไปนะฮะก็มาดูกันต่อว่าจะเป็นยังไงทีนี้ แอดมินต่อจะเอามาเปรียบเทียบกันนะระหว่างสามสายพันธุ์นะนะครับในโคกุเนี่ยผมจะขออนุญาตทั้งตัวผู้ทั้งตัวเมียเลยนะครับแล้วก็มีซันเก้แล้วก็มีโชวาต้องบอกว่าในสามสายพันธุ์นี้นะครับ detail ของปลาที่น้อยที่สุดอันนี้คือในในประสบการณ์ของแอดมินต่อเองนะครับ สายพันธุ์ปลาที่มีรายละเอียดน้อยที่สุดมันจะเลี่ยงไปไม่ได้เลยนั่นก็คือโคฮากุถูกไหมครับเพราะโคกุมีแค่ขาวกับแดงเฉยๆแต่ซันเก้กับโชวาเนี่ยมันจะมี detail เพิ่มเติมขึ้นมานั่นก็คือซูมิหรือสีดำนะครับในลักษณะซูมิเนี่ยซึ่งมันเพิ่มเติมเข้ามา ในส่วนตัวของแอดมินต่อมองว่านะครับ ดำถ้ามันมาอยู่บนตัวปลาแล้ว finishing มันไม่ดี finishing ก็คือความพร้อมนะครับมันไม่ดีตำแหน่งไม่ได้นะครับก็อาจจะเป็นรองหรือในส่วนของโชว่าเองเนี่ยซึ่งโชว่าจะมีผืนดำที่มันใหญ่และมันมากกว่าซันเก้ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นคือในโชว่าเองเนี่ยผมมองว่าส่วนตัว ให้ภาษีสูงที่สุดในบรรดาปลาทั้งหมดในกรณีที่ finishing ของทั้งสามสายพันธุ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสวยสมบูรณ์ perfect ส่วนตัวแอดมินต่อให้โชว่ามาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ แต่ถ้าในวันงานซันเก้กับโชว่า finishing หรือรายละเอียดต่างๆดีสู้โคฮากุไม่ได้แน่นอนครับโดนโคฮากุเหยียบลงดินแน่นอนนะฮะแต่ถามว่าในส่วนตัวของแอดมินต่อเองในทีคริงหรือโกซันเกะเนี่ยแอดมินต่อเองชอบสายพันธุ์ใดมากที่สุดแอดมินต่อชอบสายพันธุ์ซันเก้มากที่สุดครับซันเก้ดีๆตัวหนึ่งถามว่าหาง่ายไหมไม่ง่ายครับยากมากเพราะอะไรนะครับ ตำแหน่งของซูมิ การจัดวางอยู่บนตัวปลาเนี่ยที่มันสอดคล้องไปกับ pattern สีขาวนะฮะตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญนะฮะทีนี้ ต้องบอกว่าอย่างนี้ครับ แอดมินต่อ มีแอบเชียร์และแอบหวังที่จะเห็นโชว่าเข้ามาในงานนี้นะแล้วเป็นปลาที่สวยสมบูรณ์แบบและ perfect เราจะไปรอดูกันว่ามันจะมีไหมนะครับโชว่าที่จะเข้ามาในงานนี้ทีนี้คืนวันศุกร์นะฮะถ้าหลายๆคนอยากที่จะเข้ามาเดินชมเดินดูก็คงจะสามารถทำกันได้นะแต่ว่าอยู่ภายใต้ของ ความเคร่งครัดกฎระเบียบที่ทางงานได้ออกไว้นะครับก็เดี๋ยวเรื่องรายละเอียดหรือ detail ต่างๆในการเข้าร่วมงานเนี่ยเดี๋ยวในส่วนของสมาคม TNPA คงจะมีการ ออกมานะครับมาอธิบายให้คุณผู้ชมได้ฟังว่าเราจะต้องเตรียมตัวทำอะไรอะไรยังไงกันบ้างนะครับ การวิเคราะห์ เรื่องของปลาที่จะมาเป็น Grand Champion ในงานนี้นะฮะก็ คงจะต้องขมวดให้จบไว้อยู่เพียงเท่านี้ ทีนี้เดี๋ยวจบงานประกวดนี้เราจะมาดูกันอีกทีซิว่า ปลาที่ได้แกรนด์แชมเปี้ยนเป็นยังไง แล้วเรามาวิเคราะห์ปลาที่เข้ามาแคนดิเดตกันในรอบแรกรอบสุดท้าย และจนไปเป็นแกรนด์แชมเปี้ยนกันอีกครั้งหนึ่งกับแอดมินต่อ วันนี้ KOI Crazy และแอดมินต่อก็ต้องขอลากันไปก่อน เดี๋ยวเทปหน้าเจอกันในวิเคราะห์หลังเกมกับ KOI Crazy ครับ